สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมมอสช่องทางธรรมชาติครับผมวันนี้ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผักตบชวานะครับ ว่าจะเอาขึ้นยังไงนะครับ ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นมือเสือนะครับ เพื่อที่จะโยนลงไปในบ่อ แล้วก็ดึงเอาผักตบ มาริมตลิ่งแล้วเราค่อยเอาขึ้นมาไปคลุมดินคลุมต้นไม้กันนะครับ เริ่มต้นก็ใช้เหล็กเส้นนะครับ ขนาดความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ วัดออกมา สิบ เซนติเมตร เพื่อที่จะทำเป็น นิ้วเกี่ยวนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปใน รูที่เราได้เจาะไว้นะครับ เจาะรูไว้ไอ้เหล็กนิ้วนะครับ เพื่อที่จะทำการดัดครับ ดัดให้งอ เพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนนิ้วเกี่ยวนะครับผม เหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยฮะ ก็ใช้แค่ สาม นิ้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ หลายๆนิ้วก็จะดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วกันครับ ก็ทำทั้งสามตัวเลยนะครับ ให้มีขนาดเท่าๆกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ใช้ค้อน เคาะเคาะเอาครับ เพื่อที่จะให้มันงอนะครับ นี่ครับ ถ้าทำโค้งก็เลื่อนลงไปอีกแล้วก็เคาะเอาก็ได้นะครับผม ลองทำกันดูนะครับ พอเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะมีความใกล้เคียงกัน แล้วเราก็ จะมาวางไว้แบบนี้นะครับ คล้ายๆกับคาด คาดต้นไม้มือเสือเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็ใช้เหล็ก เขาเรียกว่าเหล็ก เหล็กแผ่นนะครับ เหล็กแผ่นนิ้วครึ่ง เหล็กเส้นแบนนะครับ นิ้วครึ่ง เอามาตัดเป็น เขาเรียกว่าเป็น อืม ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็ดูดูไปด้วยกัน ก็ทำเป็นเหมือนมือคนนะครับ มันก็จะมีลักษณะที่จะเป็น สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นเพจรองรับนิ้วของมือเสือนี้นะครับผม สำหรับความเอียงนะครับ ผมวัดออกมาหนึ่งนิ้วครับ แล้วก็ขีดเข้ามุมนะครับ แล้วก็ความกว้างของด้านล่างนะครับ สองเซนติเมตร แล้วผมก็วัดออกมาหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ขีดเอียงนะครับ นี่ก็จะได้แล้วครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเพื่อที่จะเอามาเป็นแผ่นรองในการเชื่อม นิ้วของมือเสือนะครับผม ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ลูกหมูนะครับ ตัด ให้มันออกมาเป็น ลักษณะตามที่เราร่างไว้นะครับผม ครับ ไปทำกัน เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เจียลบคมทำความสะอาดมุมให้มันไม่มีไม่ไม่มีมุมแหลมนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ลองเอานิ้วของมือเสือมาทาบดูครับ แล้วก็เชื่อมติดเลยครับ นี่ครับ เชื่อมนิ้วแรกก่อนก็ตามความเอียงของสี่เหลี่ยม ที่เราตัดมานะครับผม ก็เชื่อมยึดติดให้แน่นเลยนะครับผม เชื่อมทั้งสามนิ้วเลยนะครับ ไปดูกันฮะ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็หาตัว U นะครับ หาเหล็กตัว U หรือว่าเราจะใช้เหล็กเส้นดัดเอาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นตัว U เอาไว้สำหรับ มัดกับเชือกนะครับ นี่ครับ ก็จะวางไว้ในลักษณะแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมยึดติดให้แน่นนะครับผม พอเชื่อมตัว U เสร็จแล้วนะครับ เราก็เชื่อมโครงของมือเสืออีกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันแข็งแรงนะครับ ไม่ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ โดยที่ใช้โครงเป็นเหล็กเส้นเช่นกันครับ ตัดขนาดเท่าๆกันนะครับ จะใช้อยู่สองชิ้นนะครับผม ทำตามวิดีโอได้เลยนะครับ พอใส่แล้วเราก็วัดหน่อยนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ สองข้างนะครับ ก็ ห่างกันอยู่ประมาณ เก้าเซนติเมตรได้ครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมยึดติดเลยครับผม โอเค มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปเทสกันนะครับ ว่ามันจะดึงผักตบชวาเข้ามาได้ไหม เดี๋ยวไปลองดูครับ ก่อนที่เราจะไปลองนะครับ เราก็ทำการ ใช้ลูกหมูขัดทำความสะอาดรอยเชื่อมก่อนนะครับ แล้วก็นำไปพ่นสีให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะนำไปเทสกันนะครับผม พอพ่นสีเสร็จแล้วก็นำมาผูกเชือกนะครับ หาเชือกสักเส้นหนึ่งมาผูกเชือก ให้แน่นนะครับผม มาถึงขั้นตอนการเทสแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ใช่มุกนะครับ <laughs> ชนจริงๆครับผม ก็วิธีการนะครับ เราก็โยนไปเลยครับ เพื่อที่จะให้มือเสือมันไปเกี่ยวกับ ผักตบชวานะครับ หลังจากนั้นเราก็ลากเข้าฝั่งเพื่อที่จะทำการ เก็บขึ้นมานะครับผม อันนี้ผมโยนไปค่อนข้างที่มัน ช่วงเล็บ นิ้วที่มันงอครับ มันมันไม่ได้คว่ำลง มันหงายขึ้น มันก็เลยไม่เกี่ยวนะครับ เราก็วิธีแก้ไขก็โยนลงไปใหม่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เกี่ยวเข้ามาแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ เอาผักตบขึ้นมาเท่านั้นนะครับ พอ ผักตบที่อยู่ริมตลิ่งเราขึ้นหมดแล้ว เราก็ โยน ลงไปเกี่ยว แล้วก็ดึงเข้ามาใหม่แค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เรือลงไปเก็บเอา ซึ่งบ่อเนี่ยน้ำลึกมากเลยครับ สามสี่ เมตรได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงไปว่ายน้ำลงไปดันอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดอันตรายกับเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นมือเสือช่วยได้เยอะเลยครับผม นี่นะครับ ผักตบผมก็เอาขึ้นมา คุมหน้าดิน ต้นลำไยนะครับผม เห็นเขาว่าเป็น ผักตบเนี่ยจะเป็นพืชที่ให้ไนโตรเจนสูงนะครับผม สำหรับการย่อยสลายลงไปในพื้นดินนะครับ แล้วก็ บำรุงหน้าดิน ให้ธาตุอาหารแก่ต้นไม้ได้นะครับผม โดย จุลินทรีย์ก็ขึ้นมาย่อยสลายนะครับ แล้วก็คายธาตุอาหารออกมาให้พืชนะครับผม นี่นะครับ ก็ เป็นนั้นว่าได้ผลนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลากขึ้นมาให้หมดเลย นี่ ลองไปทำกันดูนะครับผม มือเสือ ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า วิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อท่านเกษตรกรหลายๆท่านนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผักตบนะครับว่า เราเอาขึ้นได้แต่ริมฝั่งเนาะ แถวที่อยู่กลางบ่ออะไรเงี้ยเราจะเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะครับถ้ายังไงถ้าวิดีโอชุดนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับ ผมมอสช่องทางธรรมชาติก็ขอสวัสดีครับ